ยิง
ในช่วงวันหยุดยาวของเทศกาลปีใหม่นี้ คงมีหลายคนเลือกที่จะพาครอบครัวไปฉลองปีใหม่ หรือเคาท์ดาวน์ตามสถานที่ต่างๆ แต่สำหรับครอบครัวเรานั้น เลือกที่จะฉลองอยู่บ้าน หรือตามทุ่งไร่ปลายนา ทำกิจกรรมร่วมกัน กินข้าวด้วยกัน และที่สำคัญ ได้ save ตัวเองและครอบครัวไปในตัวด้วยนะครับ เนื่องจากอยู่ในสถานการณ์ยุคโควิดโอไมครอน กำลังระบาดอยู่ณตอนนี้ครับ หลายคนคงมีสถานที่จัดเลี้ยงปีใหม่เพื่อรอการเคาท์ดาวน์ที่แตกต่างกันออกไปเหมือนกันกับบ้านเรา ที่มีความเห็นกันว่าคงไม่มีที่ไหนเหมาะสำหรับเราแล้วในตอนนี้นอกจากท้องนาของเรา และเราได้สมมุติท้องนาของเราให้เป็นรีสอร์ทโดยตั้งชื่อบ้านๆว่า คันคายรีสอร์ท ผมว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ดีที่ทุกคนได้ว่างจากงานประจำได้มาทำกิจกรรมร่วมกัน ได้กางเต็นท์ก่อไฟ กินข้าวพูดคุยตามประสาพ่อแม่ลูก ได้พูดคุยถึงเรื่องต่างๆในปีที่ผ่านมา ผมว่ามันก็มีความสุขไปแบบนึง
มันแซ่บ
มันมีดอกสอน
เอาจักบาทให้ได้เป็นยังเนี่ย
อันนี้บ่เป็นกุ้งไข่ที่แม่ไข่
ตามสูตรเลยครับ หลังจากที่อิ่มข้าวเที่ยงเรียบร้อยแล้ว และอากาศตอนบ่ายก็เริ่มร้อน แต่ละคนก็หามุมพักผ่อนของตนเอง
สิให้ได้เบ้าเถอะเว้ยประวัติมันไหล
เศร้าเมยก่อนแดดมันร้อน
I'm alive. Can't wait, the sun is shining. Leave the sails and follow my own tide. Yeah. There's a screaming in there that telling me to leave for a while. So for the first time I trust in right on, I'm gonna ride my own line on. I wanna escape and restart all.
ฮะสุดบ่สุดบ้างบ่
ไม้ไผ่ที่เราเห็นกันอยู่ตอนนี้ เรากำลังจะทำพลุอีสานเล่นกัน หรือที่เราเรียกกันว่าบั้งแก๊ส แต่เราก็ไม่ได้ทำกันมานานมากแล้ว แต่ก็ยังพอที่จะจำขั้นตอนและวิธีการได้ ในสมัยที่เรายังเป็นเด็กที่เราทำเล่นกันอยู่บ่อยๆ
เอาบากซื้อๆได้
ระยะประมาณงมมือหนึ่ง
บ่ได้เฮ็ดโดนอะไรนี่
ปัญญาชาวบ้าน ลืมเราคือกัน มันจะเฮ็ดโดนแล้ว ประมาณสิบกว่าปี
ก็สิได้ทะลุบังคือเก่าล่ะ
กินอะไรอีก โอ้เขากำไม่ชื่อ
เฮ็ดผู้ใหญ่หลาย
นี่ละกำลังดี
นี่ยังอ่ะมันคือมีหู
เฮ็ดบังแก๊สลูก
อาวุธครับ
เห็นหูไว้เห็นหยัง
บังแก๊สที่ยิงมือแรง
จะเอาระเบิดใส่
บ่เชื่อหรอกว่ามีระเบิด
บ่เสียได้จังไดส้มตัว
นี่ละพอดีที่ได้อยู่เคยเอานิ้วจกดู
ทำนั่นละเจ็ดหูนั่นใหญ่หลายมันนั่น
ไอ้ทะลุเลย
อ๋อทะลุด้ามเสียมนั่นน่ะ
ต่อไปเป็นการทะลุหูครับส้มเอาเด้อพี่น้อง
แห้ง
เช็ดเกียร์มันออกกัน
มันหลายคน
เอ๊ะเอ๊ะว่าเราไปแก๊สสูตรร้องมึงรู้ดังปานใด
ผิงกับปอน Channel
โอ้ยเขาก็เทลงหูพุ่นดอกน้ำ
ทางนี้ก็ได้
ทางนี้ก็ได้น้อยเดียวเอาหยุด
น้อยเดียวนี่มีอายนวด
เมียน
หัวน้ำเครื่องขวด
มาเป็นไรมันหาเบิ่ง
ดีเด้อแจกหัวเด้อไอ้
กระเบิ้ง อาบ้ากระเบิ้ง
ดีเลย เอา เอา ลูก เออควันแล้วนี่ปิดไปนะโอ้เจนได้กินแก๊ส
เอาน้ำ ดับแล้ว
โอ้ยสุดแล้วเนาะวัน
โอ้ยตายแล้ว
ไหนวะ
โอ้เจนขิวแก๊สอยู่นี่นะ
เอา
เพิ่ม
ยิง ยิง เห็นบ่ บอกว่า แก๊สก้อนเดียวนะระเบิดเลย
ยับออกพักกันยับออกนะ
บอกแล้วตัวที่มันสิระเบิดจะออก
เอาจุดจุดได้แล้วได้จุดไม่ได้อันนี้ระเบิดอีกเนี่ย
ถ้าก้อนใหญ่บ่ ถ้าก้อนใหญ่บ่ เว้ยปะดันมาก้อนน้อยๆสั่นวะ
บ่ได้บ่ได้นี่บ่ได้
บ่ได้นั่นน่ะ เอาไหม
ตัดออก
โอ้เจินบังเจินบังห้วนเมีย
เบิ่ง เบิ่ง ไม่หนาบ่หนาจน
แก๊สเทออกแล้ว
ออกแล้วออกแล้ว เอาบังไหมบังไหม
แก๊สเทออกแล้ว
เอาไว้เทเหรอ
อยู่นี่ล่ะ
นี่ก็เลี้ยงจันเลย
นี่แหละ
อันนี้เนี่ยห้วนห้วนห้วนนี่มันจับบ่ได้นี่น่ะ มันมีไอ้นี่นี่จูดได้อยู่น่ะบังนั่นน่ะ
กูว่าแล้วใครกูสิบ่ออกเป็นตัว
เอาเอาล้มไปอีกซะบ่ ระเบิดอีกนี่น่ะ บู๊ย มายืนใส่จุดต่ำยืนใส่จุดต่ำ
เฮ้ยหาว่ากอไฟเป็นกองเนี่ยเนาะสร้างเว้า
บ่แม่นไฟเป็นกวางน้อยๆต่อไม่เอาแหม่ เพราะว่าตัวสิมันต่อไฟได้น่ะแก๊สมันเจินได้นั่นเลยแหม่
เอาลองเบิ่งบ้างหน่อยเก่าเมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้แตกกระมง
แตกกับหมอง
แก๊สเส้นก้อนนั้นได้อยู่
เอ้
ก็ได้อีกนี่
ได้ได้ตะวันหูสอดไปแล้วได้จังได
โอ้แม่น
เดี๋ยว
ใส่เอาใส่ได้แล้วไป แก๊สเอาใส่แล้วไป มันฟดบ่
เลย
เอา
เอา ไปฮึบฮับ นั่นทำนี่ เอาไหม หนึ่งสองสามไป นั่น
โอ้เริ่มมีเสียงแล้วเริ่มมีเสียงแล้ว
เอาเอา
เอาอีกหนึ่ง
มันเริ่มกดแล้ว
เอาเทียกว่าก้อนโจ้
บ่ได้เท
กี่ตัวเงี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สอง
มันห่อนก่อน
สามไป โอ้เบิดแล้ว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  เบิดแก๊สแล้ว
พี่น้องครับ นี่คือการทำหมูหันของเราเป็นครั้งแรกที่เราช่วยกันแบบตั้งอกตั้งใจเป็นอย่างยิ่ง และมีความหวังในใจลึกๆว่าน่าจะอร่อย เพราะว่าเราดูวิธีการทำและรีวิวจาก YouTube มาเรียบร้อยแล้ว ว่าจะกินได้หรือจะได้เอาทิ้ง เดี๋ยวสักพักได้รู้กัน
จับมืออีก
ข้างนี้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 โมแมนข้างนี้ข้างนี้เออ
เยี่ยมเยี่ยม
ตังตังหันหน้ามานี่ตังมานี่ไม่ให้กินข้าวนะตังมานี่
เอาให้กินเลยเอาให้กินหนึ่งชิ้นก่อน
ซุปนี่ละตัวมาเว้ย
ตัวมาได้ตัวนึง
ผมมันคือเป็นนางกลางดีดีเนี่ย
มาทำแม่
ชีส
ตังออกมาพี่ตังกำลังได้ที่เลย
อยู่นี่ล่ะอยู่นี่ล่ะ
หมูหรือหมา มึงเขา
หมูหมูหมูกินหมาหมากินหมู
หนูเลยบ่มาเข้าจัน
ตามาเอานี่มาเอานี่ตา
ครับ
เร็ว มาเอา
หนูบ่มาเข้าจันกู
เอา
มันคืออย่าง
เกี่ยว
ดังอุดอุด
ดังเอานี่ผู้ใดเอานี่ของเที่ยที่นี่ เอาไอ้นั่น
หูหมูบ่
หมู
ไม่กินเนื้อหูหมูเนี่ยเมียที่ดึง
บ่เห็น
หัวมันคือแดงๆด้วย มันต้องซ้ำโอ้หัวเขาทุบหัวทุบ
เบื้องหลังก็พอ
ล้างแล้วซุปแล้ว
น่าโอ้ยเบิ้ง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 
กูดังกรอบเลยว่ะ
ปอดปอดปอดโอ้ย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 
ปาดมือกันนะเว้ย
ว้าว
กินหนังมันอะบ่
บ่ล่ะ
มันเอาเอ็นไปปาดน้ำเพราะมันถึงกินหนังมัน
เอามาลูกมา
ให้มันเย็นก่อนให้มันเย็นก่อนให้มันเย็นก่อนเนาะค่อยท
มาลูกมาตังตังตัง เข้าไปลูก
ไม่เข้าไปให้มันบอก
ำบ่กรอบไปเฮ็ดให้มันกรอบหรอก
กรอบแล้วยังที่บ่กรอบ
ทำหายมันกรอบ
ย่านคักเลยพอ มึงได้กินหมูแม่นบ่มึงเห็น
โอ้ เสียงอะไรวะดังกรอบ
เอาหลอดอยู่ได้ห่วยนี่
อืม
พอได้ยินเสียงอยู่กับเสียงเนาะว่า
ควบควบอยู่ รีบให้
ดังกรอบ
บ่แซ่บดอกแต่ว่าเฮ็ดให้มันแซ่บเลย
ก็แบบแล้วกิน
เขาเกิดสงครามปืน
มันเข่าบ่เข่าตัวนี่
เจ้าเขาเว้นหยัง
พี่โตมันไปข้างนอกลูก เดี๋ยวโอที่หันหน้าเข้าไป โอ้เอาไปใกล้
บ้านแม่บ้านแม่
โอ้โอ้ไป
ถอยถอยถอย
ซีฟู้ดเด็ด
เลิกเออได้ละ
ตาตังเข้ามานี่
อยากซิมจังเลย
ผมอยากไปซื้อเพียกมาได้เนาะ ลอกกินน้ำเพียกหมดก้อนแล้ว
กรอบไปเยอะ
ให้ยายซิมนะ ให้ยายซิมนะ
เอาตัวมันข้าวจันบ่เนี่ย
แม่น
โอ้หมูข้าวจัน
นะ
ใส่ถ้วยไป
เอาดิเอาขาไฟขามันรถ
มาเฮ้ยตา
เอาอันนั้นจานมาเอาจานมา
อืม
เอากระปาดเอาตัว ปาดเอาไปแทนตัว
ปานนั่นตีอยู่นี่
ส่วนแล้ว
โอ้ยจังได๋คือไปกินไว้มองใด
เอาแฮนด์แบบ
งานซะนะ
สองคนนี่เนี่ย
ไปแฮนด์
กับภรรเมีย
กินโลด
กินโลด
กินโลดเลยระยะทางอีกยาวไก่หอดตีสองหุ่นกินนะ
เมื่อล่ะท่านได้ฮอดปีนา
ยันบัง
กินน้ำฮอดปีนาพุ่นน่ะ
ตีสองกับปีนาอยู่
เอาได้เศร้าไหนก็เอาให้หมด แต่ว่าช่วงหิมะตกใหม่ๆเนาะ จะอุ่นๆอากาศจะอุ่นๆแต่หนาวสุดตอนช่วงที่หิมะเริ่มจับโตเป็นน้ำแข็งละลาย อันนั้นคือ ได้หยุดเลย ตีนแตะพื้นไม่ได้เลย
ใจหัวเนาะ
ปัง เตี้ยงเนาะ
ต้องเป็นสโลโมชั่น
เดี๋ยวไปปัดเปล่า
ปั๊บเป็นสโลได้อยู่
มันเห็นสัตว์กิน
ถ้าได้เห็นวัดไปบ้างมันแห้งสิโก้เพียงท่านี่เนาะ
เนี่ยเห็นแต่เงา
กินแล้ว เอาไม่ไอ้น้ำ เอา
อย่างนี้
เลือกเอาอันใดบ่แข็งอ่ะ มันใหม่ครั้งหนึ่ง
หมายบางใหญ่ไปเอาผ้าห่มเหรอ
เนี่ยต่อไปสิสั่งกล้วยมะลิอ่องยักษ์นี่มาปลูก
กล้วยเศรษฐกิจ
อืมเป็น
ฉีกแล้วนะ
อีกแล้วบ่เป็นหยัง
ไปหนึ่ง สองไป โอ้ย
ลองพอลองสอบลองทำทีแล้วหมดลองสดลอง
ไฟมาหอด
เบิ่งเด้อเบิ่งบักตังเด้อ ได้ยินบ่ เบิ่งบักตังเด้อ
เออ
หูกูมิงเลยหลวงนี่เย็นกูดับสู้เสียเลยแม่
เอาไม่ ผมนะครับกูปิวแหวะเลยวะ
เดี๋ยวมันก็มาดอก ต้องเอามันไปขังไว้ในเต็นท์
โอ้สั่นดืดดืด บ่มีแล้วบ่มีแล้วบ่ได้จุดแล้วบ่ได้จุดแล้ว บุ้ยมาขาเจือนสั่นโดด บู๊ขาเจือนสั่นโดดพุ่นน่ะ
กอดมันกอดมัน
นั่งลงนั่งลง บ่มีแล้วบ่มีแล้ว
น้องปอน มักสตังมันย่านเสียงปืนบ่ลูก เห็นบ่ ก็นอนมุดหัวดิซะวะ สตัง
มันนอนอย่าไปกวนมัน Good morning.
Happy New Year.
Happy New Year.
หนาวว่าเมื่อคืนนี่
สวัสดีปีใหม่ครับ
วันที่หนึ่งมกรา
กุมภา
พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ฝนตกบ่
หมอกหมอก
เขาเอาคือว่าบ่
หมวกบ่ลงมือเหรอ
บ่ลงเลย
I went from side to side to tell my trouble come alive. Can't wait, the sun is shining, lift the sails and follow my own tide, yeah.
น้องพอกินยังกินโอวัลตินบ่ลูก
บ่ฮู้
หนาวเมื่อคืนนี่หนาว
ตบบังคอแก้วนี่เด้อ
ครับ
โอเค
เอากุ้งใส่เอาฮอทดอกใส่
คิวบอดี้ใช้ฮอนดอก
มันบ่ทันได้สุก
เออให้กินน้ำบางวันผ้าเป็นสามเดียว
เดี๋ยวให้พ่อกินมันนะ
สิย่างขนมปัง
แม่เห็นให้พ่อแน่
ไฟอ่อนก่อนแม่เฮ็ดน้ำกิน
แม่เห็นให้พ่อนะคะพ่ออยากกิน กินแต่ขนมปังปากเป็นขนมปัง บ้ามันจะประกอบได้จางตัว
เออ ฟันแปลงไป
โอเคเป
บ่เคยแปลง
รุ่นนี้มีแต่กินกับกิน
อย่างเดียว
ฟันไม่แปรง
แม่
คนต่างจังหวัดในช่วงฤดูหนาวแทบจะทุกบ้านจะปลูกผักไว้กินเองในครัวเรือน และหน้าที่หลักของสองแม่ลูกนี้ก็คือ แม่เหมียวและน้องพิงผิง จะต้องตื่นมารดน้ำผักตอนเช้าทุกๆวัน จนกว่าฤดูหนาวอันแสนสั้นนี้จะหมดไป
I wanna escape and restart over. I wanna escape to